มีการ ชี้ 3 ช่องทางในการตรวจสอบลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรู้ผล ปลายมกราคมนี้อันนี้คือพาดหัวเนาะนะครับแล้วก็ มีการ เพิ่มนะครับ ความคืบหน้าเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อเรื่องของเนื้อความกันเลยนะครับก็คือท่านอนุชาบุรพชัยศรีนะครับเมื่อวานนี้นะครับท่านก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้านะครับว่ามีการตรวจสอบแล้วตอนนี้นะครับ 19.63 ล้านรายนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการประมวลผลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหลายคนอยากรู้แล้วว่าวันไหนกันแน่นายเอกนะครับวันไหนกันแน่ที่จะรู้ผลนะครับตรงนี้เบื้องต้นนะครับ การตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับก็จะมีการ ประกาศผลออกมาในช่วงปลายมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบผลนะครับรวบรวมนะครับ จาก ทั้งหมดเนี่ยนะครับหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ย46 แห่งเลยนะครับหลายหน่วยงานมากและยังพบว่านะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ของผู้ลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนมาเนี่ย 19.63 ล้านเนี่ยนะครับและก็ยังมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้ลงทะเบียนนะคือเกี่ยวกับเป็นคู่สมรสหรือเป็นบุตรเนี่ยนะครับ อีก 24.8 ล้านรายโอ้โหตรงนี้ทำให้ข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ทางหน่วยงานนะครับทั้ง 46 หน่วยงานเนี่ยก็เร่งตรวจสอบและก็ประสานงานส่งข้อมูลกันให้การตรวจสอบอยู่นะครับก็ทำให้การแล้วเสร็จเนี่ย จะอยู่ในช่วงปลายมกราคมนี้ย้ำชัดกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในช่วงปลายมกราคมนี้นะครับจะมีการประกาศออกมาซึ่งในทั้งนี้แล้วนะครับการประมวลผลในครั้งนี้ก็จะต้องให้มีการครอบคลุมต่างๆนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็มีการตรวจสอบที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ครอบครัวนะครับที่เข้ามาพิจารณาเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์พิจารณารายบุคคลนะครับที่ ต้องเล็งเห็นถึงครอบครัวแล้วก็คู่สมรสของผู้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนสมรสและก็เรื่องของบุตรอีกด้วยนะครับก็ทำให้การประมวลผลต่างๆเนี่ยนะครับ ใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับแต่นะครับ ในช่วงปลายมกราคมนี้นะครับรู้ผลอย่างแน่นอนอย่างที่ผมคาดการไว้ก็คือสัปดาห์ที่ 23 24 25 26 27เนี่ยภายในสัปดาห์นั้นนะครับน่าจะนะเป็นการคาดการณ์ของผมเองว่าปลายสัปดาห์นั้นนะครับก็คือสัปดาห์ที่ 23 24 25 26 27เนี่ยน่าจะมีการ ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติออกมาว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับในการดำเนินการของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้มีการชี้ช่องทางออกมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปให้ทุกท่านทราบว่า ช่องทางต่างๆในการตรวจสอบข้อมูลนะครับว่า ตรงนี้นะครับมีการ ประกาศผลเนี่ยนะครับ จากช่องทางไหนบ้างนะครับก็ ย้ำชัดไป2ช่องทางที่เคยประกาศไปนะครับจากทางรัฐบาลแล้วก็ ในวันนี้มีการเพิ่มนะครับช่องทางในการตรวจสอบซึ่งท่านเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับตรวจสอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ คนที่ไม่สามารถ ดำเนินการผ่านทางเว็บไซต์ได้เนี่ยซึ่งเมื่อ หลายวันที่ผ่านมาก็มีการ แจ้งข้อมูลว่านะครับมีการประกาศผลให้ตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์แต่หลายคนเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าสู่ช่องทางทางเว็บไซต์ได้นะครับก็มีการเพิ่มช่องทางให้นั่นเองนะครับซึ่งช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบผลนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับนี่นะครับก็จะเป็นในเว็บไซต์ นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับและอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะครับก็เลือกเข้าไปตรวจสอบจากที่ ท่านใช้2เว็บไซต์เนี่ยในการลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับก็จะมี ลิงก์สำหรับในการตรวจสอบแต่ตอนนี้ ถ้าเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับข้อมูลก็จะยังไม่ได้มีการอัปเดตนะครับผลการลงทะเบียนเพิ่มเติมจากที่ท่านได้รับข้อมูลไปแต่อย่างใดนะครับซึ่งปลายมกราคมนี้จะทราบผลนะครับอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับผลการลงทะเบียนนะครับผ่าน7หน่วยงานของทางภาครัฐนะครับก็ได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารธกส.นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอนะครับ ทั่วประเทศเลยแล้วก็สำนักงานเขตกรุงเทพแล้วก็ศาลาว่าการ เมืองพัทยานั่นเองนะครับได้ ทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องขอแจ้งนะครับพี่น้องว่า ท่านสะดวก ตรงจุดไหนนะครับไม่ว่า ท่านจะอยู่ตรงไหนท่านสามารถเข้าไปขอข้อมูลนะครับว่าจะตรวจสอบผลนะครับการลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ที่ เราเนี่ยได้ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นไม่จำเป็นจะต้องไปลงหรือไปตรวจสอบตามทะเบียนบ้านนะครับ สมมุติท่านอยู่ภาคเหนือนะครับอยู่เชียงใหม่ก็แล้วกันแต่ท่านมาทำงานที่กรุงเทพมหานครนะครับท่านก็สามารถไปตรวจสอบผลการลงทะเบียน ได้ที่สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครได้ทันทีนะครับไม่จำเป็นจะต้องกลับไปที่เชียงใหม่เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับหมายความว่า อยู่ที่ไหนสะดวกที่ไหนนะครับเข้าไปตรวจสอบที่นั่นนะครับซึ่ง นะครับ ทางพนักงานนะครับหรือเจ้าหน้าที่นะครับจะ คีย์ข้อมูลของท่านเข้าไปนะครับในระบบและในระบบนั้นจะมีการ ตรวจสอบผลรู้ผลให้ท่านขึ้นมาทันทีนะครับแต่ว่า อย่าเพิ่งไปตอนนี้นะครับเพราะว่า ผลเนี่ยจะออกในช่วงปลายเดือนมกราคมอย่างที่ผมได้คาดไว้เนี่ยนะครับว่า23 24 25 26 27เนี่ยถ้าด่วนที่สุดนะครับก็จะสามารถตรวจสอบในสัปดาห์นั้นได้แต่คาดการไว้การทำงานของหน่วยงานราชการนะครับน่าจะมีระยะเวลาให้ท่านเนี่ย ตรวจสอบสัก1สัปดาห์นะครับสัก1สัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับก็ เตรียมตัวกันไว้นะครับก็ คนที่เข้ามารับชมนะครับของ แชร์ข่าวเช้านี้รายการนายเอกเนี่ยนะครับก็น่าจะมีข้อมูลกันอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณพี่ยุติพรด้วยนะครับบอกสวัสดีวันพุธนะครับนี่นะครับเป็น FC เรานะครับก็ติดตามรับชมกันอยู่ทุกๆเช้านะครับสำหรับช่องทางที่เพิ่มใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับช่องทางที่เพิ่มใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางที่ หลายท่านหลายคนไม่ว่าจะ เจนไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น คนเด็กคนแก่นะครับ ผู้สูงอายุสามารถตรวจสอบได้โดยโทรศัพท์ไปสอบถามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่องทางสุดท้ายก็คือมีการเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับจาก การประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับก็คือ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะครับสามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์โทร 094 858 9794 นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับที่เบอร์ 02 973 9020 นะครับก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังสุดท้ายนะครับ จะเป็น call center ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่เบอร์ 02 109 2345 นั่นเองนะครับก็เป็นเบอร์ที่เรา ใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับก็เคยโทรไปสอบถามในเรื่องต่างๆนะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับโทรไปที่ call center แต่ยังไม่ต้องโทรตอนนี้นะครับแต่ยังไม่โทรตอนนี้ให้ โครงการนะครับได้ประกาศออกมาก่อนว่าผลออกแล้วนะท่านสามารถตรวจสอบได้นะครับทั้ง3ช่องทางนี้นะครับก็ถ้าใครสะดวกนะครับเข้าเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะครับใครสะดวกนะครับ เดินทางไปที่สำนักงานที่ท่านลงทะเบียนนั่นแหละนะครับ ไปสอบถามข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ก็ไปทางนั้นนะครับหรือช่องทางสุดท้ายนะครับช่องทางที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ก็คือโทรศัพท์นะครับกริ้งกร้างเข้าไปนะครับว่า นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของฉันเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะครับมันผลมันเป็นยังไงนะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับผมขอสรุปนะครับสำหรับเรื่องนะครับการ ช่องทางในการ ลงทะเบียนนะครับตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับช่องทางในการตรวจสอบนะครับ อันที่1ก็คือตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะครับไปที่เว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับและอีกอันนึงเป็นเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะครับ อันที่2นะครับก็คือตรวจสอบผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียนของท่านนั่นแหละ หรือถ้าง่ายๆก็คือเป็นหน่วยงานของทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินนะครับธนาคารธกส.ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ศาลาว่าการ เมืองพัทยานั่นเองนะครับสามารถไปเดินทางไปสอบถามนะครับได้ด้วยตนเองนะครับสามารถเดินไปสอบถามด้วยตนเองสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทางทางโทรไปสอบถามผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วก็โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทั้ง3ช่องทางตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แรกของ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้นะครับเดี๋ยว